ครับเดี๋ยวลงไปดูตะข่ายนะครับ ตอนนี้ประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูตะข่ายว่า ปลาเข้าไหมครับเมื่อกี้ฝนตกหนักนะครับ น้ำ เพิ่มขึ้นเร็วมากเลยนะครับ มาดูนะครับว่า ปลาโดนตะข่ายไหมนะครับ ก็เป็นทุ่งนาหลังบ้านนะครับ น้ำเพิ่มขึ้นเร็วมากเลยนะครับ นี่เลยครับพี่ๆเพื่อน วางตะข่ายไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะครับ เห็นแล้วนะครับปลาดุกนะครับผม ปลาดุกหนึ่งตัวแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับ โอ้ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับผม มีปลาดุก ปลาหมอตัวสวยๆเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ปลานะครับที่ ผมวางตะข่ายนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนนะครับทุ่งนาหลังบ้านก็น้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ฝนตกเพียงแค่2วันนะครับ ก็วางตะข่ายไว้1อันนะครับ ผลงาน ได้ ดีเกินคาดเลยนะครับ มีปลาดุกนะครับโอ้ ปลาดุกนาแท้ๆนะครับ ตัวสวยๆแล้วก็ปลาหมอปลาเข่งนะครับ ไซส์ สวยเลยนะครับ ก็เป็นปลาธรรมชาตินะครับ หาอยู่หากินภาษา วิถี ชาวบ้านนะครับ ก็ถึงหน้าฝนก็วางตะข่ายดักปลานะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำ เมนู ปลาทอดขมิ้นนะครับ เป็นเมนูที่ ผมชอบมากนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ฝนตก ได้บรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าหลังจากที่ ทำปลาขอดเกล็ด เสร็จนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าขมิ้น กับเกลือ หน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปทำปลาต่อเลยนะครับ ทำปลาเสร็จแล้วครับ มาดู ปลาที่เราทำเสร็จแล้วครับ ผมใส่กระปุกนะครับ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ เป็นปลาหมอแล้วก็ปลาช่อนนะครับ ก็เก็บไว้ กิน ได้อีกหลายมื้อเลยนะครับ ผลงานจากการลงข่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาดุกนะครับ ผมทอดกินไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ฟรีซใส่ กระปุกไว้นะครับ เก็บไว้กินในมื้อต่อไป ได้นะครับ ก็ กระปุกนี้ก็เป็น ปลาหมอนะครับที่ คลุกเคล้าเกลือกับขมิ้นนะครับตำให้ละเอียด พร้อมที่จะทอด กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ก็เป็นวิถีง่ายๆนะครับ ชาวบ้าน ถึงฤดูฝน ก็ลงข่ายหาปลาในทุ่งนาหลังบ้านนะครับ ก็ มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ปลาหมอนะครับที่ทอดขมิ้นนะครับ ผมหุงข้าว สวยไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตา หลังจากที่เราทอด เสร็จ จะน่ากินขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปรอติดตาม กันเลยนะครับผม ปลาทอดเสร็จแล้วครับผม ปลาหมอนะครับ คลุกขมิ้นกับเกลือนะครับ ตามด้วย ข้าวสวยนะครับ เป็นเมนูที่ผม ชอบมากนะครับ กินช่วง หน้าฝนนะครับ ก็ทอด3ตัวนะครับกินคนเดียว มาดูเนื้อเลยนะครับ ปลาหมอ สดๆนะครับ เนื้อก็ เหนียวนุ่มนะครับ บวกกับความหอมของขมิ้น ทอดไฟอ่อนๆนะครับ หน้าตาก็ น่ากินอยู่นะครับผม ก็ จัดเลยนะครับผม ลองดูเลยนะครับเมนู ปลา ทุ่งนานะครับ ขมิ้นกับเกลือนะครับตำให้ละเอียด คลุก ทอดไฟอ่อนๆนะครับ กินกับข้าวสวย อร่อยที่สุดเลยครับผม